สิ้นสุดการรอคอยสำหรับสาวน้อย 11 ขวบ น้องธิดาลาวจาก สปป.ลาว พญาผาน
ครับ
ก่อนหน้านี้ FC แฟนคลับก็รอลุ้นเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับการขึ้นเวทีใหญ่ครั้งแรกของน้องสิเป็นจังใดสำหรับธิดาลาว แต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมพญาผาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู่ผู้สู่คน
ครับ
มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพญาผานคนโกสุริโยบานทา มีแต่โกไปหน้า โกไปหน้าอย่างเดียวพี่น้อง
อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนความโก้พญาคำผานสิ้นสุดการรอคอยแล้วสำหรับ
ครับ
FC แฟนคลับของน้องอ๊ะอาย และกะน้องธิดาลาวศรีวิไลค่ำคืนนี้พี่น้อง ที่อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี ลานตลาดนัดคลองถมพี่น้อง สองศิลปินดาวรุ่งที่กำลังมาแรงตอนนี้บนเวทีของหมอลำอลังการโชว์ เป็นหมอลำน้องใหม่ป้ายแดง ฤดูกาลนี้เป็นปีแรกพญาผาน
ครับ
FC แฟนคลับเชื่อว่าหลายๆ คนตั้งตารอสำหรับน้องธิดาลาว หลังจากที่ว่าเพลงของน้อง โอ้โห ยอดวิวทะลุล้าน แม่นบ่ บนเวทีหมอลำใหญ่ครั้งแรกสิเป็นจังใดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสิเป็นจังใดบ่ทันได้ฮู้ละ
ครับ
เพราะว่าบ่ทันได้ทำการแสดงพญาผาน แต่ว่าบัดที่นี่เห็นมาลัยแล้วอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนมาลัยของน้องธิดาลาว ป๊าด
แม่นเบิดบ่นั่น
แม่นเมิดอ้อยต้อยพญาผาน
เออโธ่
ครูภูศรีวิไลออกมาเคลื่อนไหวพี่น้อง ขอบพระคุณมาลัยโฮมฮักน้องธิดาลาวหอบฝันข้ามโขง ขึ้นเวทีใหญ่เทื่อแรกในชีวิต 27 กันยา 68 หมอลำอลังการโชว์
ครับ
บ่ว่าสิเป็น ขออนุญาตบาดคำเนาะพี่น้องเนาะ หลวงลุงอำเภอเมืองสวง 1,000 พ่อวินยู 500 น้าบุญยนุช 999 ลุงภูตะวัน 500 แม่ตินนา ธัญรัตน์ 200 พ่อพงษ์พัฒนา 300 แล้วก็อีกหลายพญาผาน
ป๊าด
อ่านบ่เหมิดดอกแม่นบ่ อ่านบ่เหมิดหลากหลาย แต่ว่าแอดมินน้อยเข้าไปเบิ่งแล้ว โอ้โห มาลัยหมื่นแตกพญาผาน
ครับ
ถือว่าเริ่มต้นได้ดีสำหรับน้องธิดาลาว ครั้งแรกกับการแสดงบนเวทีใหญ่สิเป็นจังใด ส่งกำลังใจน้องนำสำหรับค่ำคืนนี้ แต่ว่าที่แน่ๆ ก็ความตื่นเต้นต้องมาแน่นอนล่ะพญาผาน
ครับ
แต่ว่าน้องสิเอาอยู่บ่ด้านหน้าเวที แต่ว่าก็ยังดีที่มีพี่อาอายเนาะ เพิ่นว่าพี่อาอายจะจับมือน้องขึ้นเวทีพุ้นเด้
ครับ
สิเป็นจังใด สิเป็นตาฮักเป็นตาซังจังใดพญาผาน เป็นตาฮักเป็นตาแพงส่ำใดต้องรอติดตามแม่นบ่
ครับ
แล้วบ่แม่นเฉพาะมาลัยของน้องธิดาลาวเท่านั้น มาลัยน้องปรารถนาศรีวิไลกะเข้ามารัวๆ คือกัน มาลัยน้องไอซ์ศรีวิไลกะเข้ามาคือกันพญาผาน
ครับ
สำหรับ FC แฟนคลับผู้ใดอยากร่วมส่งกำลังใจมาลัยออนไลน์เนาะพี่น้องเนาะ ก็สามารถร่วมทำมาลัยให้น้องธิดาลาว น้องปรารถนา น้องไอซ์ได้พญาผานเข้าไปเบิ่งในเพจของครูภูศรีวิไล
ครับ
เป็นภาษาไทยภูศรีวิไล เพิ่นสิมีปักเป็นเลขที่บัญชีอยู่ว่าซั่นเถาะ
แม่น
อ้าว
เอ้า พอแต่ตาเว้ามาฮอดหม่องนี้พี่น้อง ไปเห็นคลิปหนึ่ง ไปสะดุดตาคลิปหนึ่งมา พี่น้องเอ้ย เด็กน้อยจังได๋มาเป็นตาฮักตาแพง เป็นตาแยง เป็นตาเบิ่งอุบาทว์แท้
จังใดจังว่าจังซั่นพญาผาน
โอ้ย เว้าจ้อยจ้อยอยู่หน่อย
เอายังว่าปกติแล้วเนาะ เฮาสิเห็นเข้าไปเบิ่งคลิปของน้องจังซี้แหม ความน่ารักของน้อง เฮ็ดอาหารการกินอีหยังซี้แหม ถือว่าเก่งเกินวัย มื้อคืนนี่เข้าไปเบิ่งเป็นอีหยังก่อ ทำบาร์บีคิวบ่ บ่แม่นมื้อคืนดอก มื้อเช้า แต่เพิ่นน่าสิถ่ายไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้ว ทำบาร์บีคิวจังซี้แหม ให้ครอบครัวกิน ให้พ่อให้แม่ให้ตาให้ยายกินจังซี้แหม พ่อใหญ่ผาน โอ้ย เป็นตาแพง
กินอาหารฝรั่งตัวนี้
เข้าไปเบิ่งในยูทูบแล้วก็เอามาเฮ็ดเอง สิเป็นจังใด สิกินได้บ่ สูตรเด็ด
ใส่ปลาแดก
ใส่ปลาร้าว่าซั่น แต่ว่าบัดทีนี้น้องหลุดออกมาคำหนึ่ง พ่อใหญ่ผาน
ครับ
ข่อยเข้าไปฟังแล้วข่อยก็ยิ้มตาม เด็กน้อยอีหยังคือช่างพูดช่างเจรจาอีหลีเด้ หลุดว่าจั่งซี้ ผู้เป็นแม่ถามว่าอันสิร้องจักเพลง อยากร้องจักเพลง แม่หื้อยายนี่
ไปขึ้นอันคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลนี่แม่นบ่
ไปขึ้นเวทีเพิ่นอันนั้น อยากร้องจักเพลง 50 เพลงจังซี้แหม
เอ้า
ผู้เป็นยายก็เลยว่า ป๊าด ถึงโถเวทีเพิ่นได้นั่นคือสิร้องหลายเพลงแท้ หล่าบ่เอาค่าโตก็ได้จังซี้แหม ขอให้หลายได้ร้อง
เอา เดี๋ยวพี่น้องสิบ่เห็นภาพ เอาวิดีโอขออนุญาตทางอาจารย์ภูศรีวิไลจักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน
ไปหน้าบ้านแวะมาซื้อได้เด้อค่ะ
ตื่นเต้นบ่ มื้ออื่นสิขึ้นเวทีหมอลำอลังการโชว์
ตื่นเต้นแล้วเนาะ ได้ฮ้องหลายเพลง
ได้ฮ้องหลายเพลง
ค่ะ
โอ้ เว้าลัดไปเลย จักลุงใหญ่สิให้ร้องเท่าใด เว้าลัดไปก่อนเนาะ
เว้าลัดไปก่อนค่ะ
โอ้
ใจน่ะอยากฮ้องจักเพลง
อยากฮ้อง 10 50 เพลง
ป๊าด สิบ่ปันให้ผู้อื่นร้องนำแน่บ่
เดี๋ยวผู้เดียวฉันว่าเวทีนั่นน่ะของเพิ่นนี่นั่นน่ะ
บ่เอาค่าตัวก็ได้
เออ ว่าแต่ให้ร้อง
แม่นบ่
ว่าแต่ให้ร้องซื่อๆก็ได้
เป็นจังใดคันเสียงแจ๋วแจ๋วอยู่หน่อย
แต่ว่าเสียงน้องออกสิเสียงใหญ่ๆเนาะ ถ้าแม่นบ้านเฮาว่าอีหยังก็เสียงจังซี่ เสียงหอง เสียงนางเอกหมอลำจังซี่แหม เสียงดีจังซี่แหม แต่ว่าเด็กน้อยทางฝั่ง สปป. เข้าไปฟังหลายคน พ่อใหญ่ผาน หลายๆคนเสียงดีเด้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินน้อยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับน้องธิดาลาวน่าสนับสนุนนี่ล่ะ ความช่างพูดช่างเจรจา คิดจังใดก็เว้าออกไปจังซั่นแหม ก็ยังงงอยู่ ปกติแล้วเข้าไปเบิ่งคลิปน้อง น้องสิเว้าเก่งเก่ง พ่อใหญ่ผานแต่ว่ามื้อนั้นไปพ้อพี่อุ๋งอิ๋งเทื่อแรกนี่คือว่าเก็บอาการบ่กล้าเว้า
ครับ
ตื่นเต้นประหม่าจังซี่แหม
ครับ
อาจสิเป็นเห็นจังใดล่ะ เขาเอิ้นว่าอีหยังล่ะ บารมีของเอื้อยจังซี่บ่ ก็เลยเป็นบ่กล้าจังซี่บ่
สุดยอด สุดยอด โอ้ย เป็นแต่อยากไปสมัครแท้เนาะ
สมัครหยัง
สมัครเป็นศิลปินค่ายนี่แหล้ว
โอ้ย แนวใด
ค่ายอันศรีวิไลนี่แหละ
รุ่นนี้เพิ่นบ่เอา เห็นบ่ มีแต่เด็กน้อยเด้อ พ่อใหญ่ผาน มีแต่น้องปรารถนา
เอาก็เอิ้นข่อยน้องก็ได้เด้อล่ะ น้องผานศรีวิไล สิบ่คืออยู่บ่
เอาจังสันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ FC แฟนคลับร่วมส่งกำลังใจน้องธิดาลาว น้องปรารถนา น้องไอซ์ รวมถึงน้องอาอาย สกุณาพร หมอลำเสียงวิหค และก็ส่งกำลังใจสำหรับการเปิดฤดูกาลปีแรกของหมอลำอลังการโชว์นำ 27 กันยาพี่น้อง เชื่อว่า FC แฟนคลับก็สิไปให้กำลังใจหลายอยู่ ขออย่างเดียวพ่อใหญ่ผาน
ครับ
อย่ามีฟ้าอย่ามีฝน ช่วงนี้คือว่าบ่ได้หยุดทำการเลยพญาแถนทางจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง แต่ว่าทางอุดรก็สิบ่ขนาดนั้นดอกพญาผาน
ตกกะตกคราวเดียวแฮงๆ โลดจักชั่วโมงครึ่งนี่เนาะ
แม่นบ่ล่ะ
ข่อยไปไต่อึ่ง
ไปไต่อึ่ง
แม่น
อ้าว หมอลำอลังการโชว์ก็ออกมาเคลื่อนไหวคือกันเด้ ค่ำคืนนี้แล้วนะครับ เพิ่นว่า คอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลหมอลำอลังการโชว์ปีที่ 1 มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ไปด้วยกันนะครับ ลานตลาดนัดคลองถม อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี บัตรหน้างาน 100 แต้มพี่น้อง นอกจากนั้นผู้ใดบ่สามารถเดินทางไปได้พญาผาน
ครับ
ไลฟ์คอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลหมอลำอลังการโชว์ปี 1 รับชมวันที่ 27 กันยา บัตร 129 แต้มพี่น้อง เพิ่นมีไลฟ์สดกลุ่มปิดนำ ออนซอนป๊าดถึงโถพญาผาน คอนเสิร์ตเปิดฤดูกาล มีฮอดอันภาพของน้องธิดาลาวศรีวิไลนำเด้
โอ้ย พุ่นแล้วเนาะ รับเชิญ
บ่ธรรมดา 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 รูปใหญ่พร้อมเด้พญาผาน
ครับ
อ้าว ออนซอน ออนซอน โปสเตอร์ของเพิ่น
ถือว่ากระแสมาดีมากๆ เลยสำหรับค่ายศรีวิไลเนาะพี่น้องเนาะ ว่ากันไป
ส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับศิลปินน้อยธิดาลาวค่ำคืนนี้บนเวทีใหญ่ครั้งแรกสิเป็นจังใด นี่ล่ะเป็นตาฮักเป็นตาแพงคือหยังพญาผาน ก่อนหน้านี้มีการซ้อม เพิ่นมีการออกมาไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นการซ้อม มื้อวานนี้เขาไปเบิ่งเอ็นดูคือหยังพญาผาน ใส่รองเท้าส้นสูงนั่นแหม
ครับ
คนก็แฮงผู้สูงบัดที่นี่ แฮงสูงๆ แฮงผอมๆ บัดที่นี่ โอ้ย ใส่รองเท้าส้นสูงเข้าไป ข่อยย้านแม่นสูงกว่าพี่อาอายอยู่เด้นี่ แม่นบ่ เบิ่งจากหุ่น แต่ว่า
แม่น
หุ่นน้องน่าสิสูงอยู่ น่าสิหุ่นดี น่าสิสูงอยู่ ใหญ่เป็นสาวนี่ เอ้า ส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ รวมถึงนี่ละหมอลำอลังการโชว์ เปิดฤดูกาลปีแรกพี่น้อง ปังๆ หมานๆ ว่าซั่นเถาะ งานเข้ามาหลายๆ จังซั่นบ่พญาคำผาน
ครับผม
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ